โอ้ยดูนี่ฮะเครื่องมันต้องครบอย่างนี้แหละ แล้วนี่ลูกชิ้นอะไร
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อ
เนื้ออะไร
เนื้อควาย
ว้า ข้าวซอยนะครับคืออาหารพื้นเมืองทางภาคเหนือของประเทศไทยเดิมเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวห่อเป็นอาหารที่คล้ายเส้นบะหมี่ในน้ำซุปจะใส่เครื่องแกงรสจัดจ้านมีเครื่องเคียงได้แก่ผักกาดดองหอมหัวแดงและมีเครื่องปรุงรสเช่นพริกผัดน้ำมันน้ำมะนาวน้ำปลาน้ำตาลในตำรับดั้งเดิมนั้นใช้เป็นเนื้อไก่นะครับหรือเนื้องัวแต่ในปัจจุบันนะครับร้านอาหารหลายแห่งได้ใช้เนื้อหมูแทนบางแห่งอาจเพิ่มเป็นอาหารทะเลอาหารจานนี้มักไม่ค่อยมีจำหน่ายในร้านอาหารไทยในต่างประเทศนะครับจะพบบ่อยแต่ในทางภาคเหนือของประเทศไทยส่วนข้าวซอยในลาวเหนือนั้นสิบสองพันนาหรือเชียงตุงเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ข้าวซอยนะครับมีต้นกำเนิดมาจากชาวจีนมุสลิมนะครับที่อพยพมาอยู่ทางภาคเหนือในประเทศไทยและประเทศลาวนะครับแต่เดิมนะครับข้าวซอยจะไม่มีกะทิเป็นส่วนประกอบนะครับเรียกว่าข้าวซอยน้ำใสต่อมานะครับก็มีการเพิ่มกะทิเข้าไปนะครับลงไปในข้าวซอยและทำให้เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันนี้นะครับข้าวซอยนะครับจึงเป็นผลลัพธ์ของการผสมผสานระหว่างอาหารจีนอาหารตะวันออกกลางและอาหารเอเชีย แล้ววันนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับถนนเส้นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถนนเส้นเชียงใหม่พร้าวเลยมอแม่โจ้มาวันนี้ มีร้านข้าวซอยหนึ่งร้านที่ผมอยากแนะนำเลยนะครับเพราะว่าเปิดมา ยี่สิบแปด ปีแล้วชื่อว่าร้านข้าวซอยป้าตาแล้วทำไมต้องมาข้าวซอยป้าตาก็เพราะที่นี่เขามีข้าวซอยควายนั่นเองเดี๋ยวเข้าไปแดกข้าวซอยควายกันเลยดีกว่าครับผมไป อ่าเข้ามาอยู่ข้างในครับสวัสดีครับป้าตาครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าตาขายมายี่สิบแปดปีเหรอ
ค่ะ
ขายอะไรมายี่สิบแปดปี
ขายข้าวซอยต่อจากแม่
อย่างเดียว
อย่างเออมีก๋วยเตี๋ยวรอง
เหรอ
ค่ะ
แล้วขายอยู่ที่นี่ที่เดียว
ขายที่เดียว
ที่บ้านนี่อยู่นี่เลย
ที่บ้านค่ะ
เส้นเชียงใหม่พร้าวเนี่ยนะ
ค่ะ
เลยมอแม่โจ้มาหน่อย
ค่ะ
แล้วที่นี่เนี่ยมีข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่เนื้อ หมูลูกชิ้น
เออเนื้อนี่เนื้ออะไร
เนื้อควาย
ว้า หันหน้ามาทำไมทางนี้เรา
เพราะว่าพ่อเลี้ยงมันชอบ
เอ ผมมากินสองรอบแล้วเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เนี่ยได้มาเห็นนี่ฮะเนื้อควายนี่ต้องทำยังไงอ่ะ
เออ
ทำไมถึงไม่ทำเนื้องัวถามก่อน
มันคือว่าส่วนมากบอกค่อยกินวัวเพราะว่ามันเหม็น
งัวเหม็นควายไม่เหม็นเหรอ
เออ เออควายมันต้องทำต้อง
ต้องทำเป็น
เออต้องทำเป็น
อ๋อแล้วแล้วต้องทำยังไงเห็นบอกว่าต้องเคี่ยวตั้งแต่ตีห้าเลยเหรอ
ค่ะ เอออันนี้เอามาล้างเสร็จแล้วก็เอาใส่ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว
อืมแล้วก็ใช้เวลานานไหม
อ่า สองชั่วโมงสามชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมง อืมก็ต้องใช้เครื่องยา
เออ
ดับคาวไหม
ดับค่ะมีข่ามีตะไคร้อะกะแบบโบราณเออ
อืมเป็นเครื่องไทย เออแบบไทยเลย
ฮะแบบโบราณ
นี่นี่เป็นเนื้อส่วนไหนอะครับ
อันนี้ส่วนแก้ม
แก้มแก้มควายเนี่ยนะ
เออแก้มควาย
โอ้มันน่าจะนุ่มน่าดูนะเอาแก้มเลยนะนุ่มแน่นอน
ค่ะ นุ่มแน่นอน
นี่ดู
ชิมแล้วอร่อยมาก
อุ้ยนี่โอ้โหเข้าไปนี่ไม่ต้องใช้แรงเลยนะ
ไม่ต้องใช้แรง
มีเอ็นอยู่ด้วย
ค่ะ
ดูดิฮะนี่คือเนื้อควายนะฮะ
เนื้อควาย
อืมต้องบอกว่าเนื้องัวกับเนื้อควายนี่มันก็แตกต่างกันนะถ้าคนเคยกินงัวถ้ายังไม่เคยกินควายก็ต้องมาลองดู
ใช่ ลองดู
เออ
ค่ะ
นี่แล้วที่นี่นี่เปิดกี่โมงอะครับเปิดขาย
เปิดเปิดเปิดขายโมงครึ่ง
โมงครึ่งนี่มันกี่โมงอะ
เจ็ดโมงครึ่ง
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 เออเจ็ดโมงครึ่งก็เจ็ดโมงเช้าครึ่งเออแล้วปิดอะ
เจ้า และปิดที่ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นแต่วันนั้นผมมาบ่ายสองหมดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ควายหมดแต่ไก่เหลือ
ไก่เหลือเอาเอาแล้วแต่ลูกค้าชอบ
อ้าว อ้าววันหนึ่งทำกี่โลอะ
นี่เจ็ดโล
เจ็ดโลต่อวัน
เจ็ดโลกว่าค่ะต่อวัน
แล้วโหแสดงว่าก็ต้องมาเช้ารีบมาหน่อยเพราะควายนี่หมดก่อนอย่างอื่นเลยหมูนี่ทีหลังเลย
ค่ะ ค่ะ หมูที่หลัง
โอ้ยแม่ผมขอสักสักถ้วยได้ไหม
ได้
เอาเลยเอาเลยนะเอาเอาควายนี่นะ
ค่ะ เอาควายเดี๋ยวอย่าควายให้
ยังยัง อย่างอื่นไม่ปนเลยนะ
ค่ะ
เอองัวก็ไม่เอาปนนะเอาควายล้วนๆ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แม่
ค่ะ
ลูกสาวเหรอ
หลานสาวค่ะ
หลานสาวเหรอแม่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดโอ้แล้วมีลูกป่ะเนี่ย
ค่ะ มี
ลูกเขาก็รุ่นสามนี่รุ่นสี่
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่วางวางกันสี่รุ่นแล้วนะ
ค่ะ
เฮ้ยขอผมขอแดกควายหน่อยสักสักจานได้ไหม
ได้
เอาเอาเอาทำให้หน่อยฮะ
ค่ะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้าวซอยเนี่ยเขาทำกันยังไง
ค่ะ
เส้นนี่ก็ต้องไปลวกก่อนเส้นนี่เขาเรียกเส้นข้าวซอย
เส้นข้าวซอย
ลวกเสร็จแล้วทำไงต่อคุณแม่
ใส่นี่ใส่เครื่อง
เออใส่เครื่องเครื่องนี่อะไรเนี่ย
ค่ะ อันนี้ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
อันนี้ดีอันนี้สีดำ
สีดำซีอิ๊วดำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนื้อควายเลยนะฮะนี่ขายจานเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ อันนี้ถ้าเป็นเนื้อนี่สี่สิบ
สี่สิบถ้าเป็นหมู
ค่ะ หมูสามสิบห้า
สามสิบห้า
ค่ะ
ควายแพงกว่า
ควายแพงกว่า
อ่าแล้วก็เสร็จแล้วทำไงต่อฮะ
แล้วใส่น้ำ
ใส่น้ำโอ้น้ำนี่ก็เป็นน้ำพริกแกง
น้ำพริกแกง
กับกะทิ
กะทิค่ะ
อ่าแล้วก็ขาดไม่ได้
ค่ะไม่ได้คือกะทิ
หัวกะทิมาใส่อีก
แล้วผักชี
นี่มีกรอบ
ค่ะ ค่ะ
นี่เส้นกรอบเส้นกรอบเสร็จยัง
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ฮะนี่อะไรนะ
เนื้อ
อ๋อนี่มีเครื่องอีกนะอืมเอาเดี๋ยวเราไปซัดเลยฮะข้าวซอยควายครับผม
มีเครื่อง
<laughs> แม่หัวเราะใหญ่เลยเว้ย
ชอบใจ
ชอบใจ
ติดใจ
แม่
ค่ะ
นี่มีลูกชิ้นด้วยเหรอ
ค่ะ
นี่ลูกชิ้นอะไรอ่ะ
ลูกชิ้นหมูค่ะ
ชิ้นหมูนี่ขายเท่าไหร่
สามสิบห้า
สามสิบห้าอันนี้หมู
หมูสามสิบห้า
สามสิบห้าไก่
ค่ะ ไก่สามสิบห้า เนื้อสี่สิบ
ควาย
ค่ะควายสี่สิบ
สี่สิบ แล้วนี่ลูกชิ้นอะไร
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อ
เนื้ออะไร
เนื้อควาย
ว้า
<laughs>
โอ้ยก่อนจะแดกข้าวซอย
<laughs>
ก็ต้องมีเครื่องเคียงก่อนก็ผักกาดดอง
ค่ะ ผักกาดดอง
กับหอมหัวแดง
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีมะนาวด้วย
มีมะนาวด้วย
โอ้แม่บีบมะนาวให้หน่อยสิเขาบอกว่าทำอะไรต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่
<laughs>
ทำให้
เออ ค้างป้อนเนาะ
<laughs> ฮะ
ค้างป้อนเนาะ
ค้างป้อนเนาะ
เออค้างป้อน
อ๋อเดี๋ยวแม่จะป้อนด้วยเหรอ
เออ <laughs>
<laughs> น้ำพริกผัด
ค่ะ น้ำพริกค่ะ
น้ำมันนี่ก็ขาดไม่ได้นะครับก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวก็น้อยๆทีละน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าร้านนี้นี่ทุกอย่างก็เตรียมเครื่องเองหมดเลย
ค่ะ
แหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้กากหมูเนี่ย
แคบหมู เออ กากหมูค่ะ
กากหมูใส่หน่อยนึงอืมใส่หน่อยนึง
ถ้าทานได้ผอมนะ
อะไร
กากหมูอ่ะใส่ด้วย
เหรอ
เออ
ทำไมอ่ะแม่
<laughs> ลดหุ่นอ่ะ
เออแล้วแล้วแม่ไม่ไม่ทานด้วยกันนะฮะ
เออ ไม่อ่ะกินข้าวแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
กินข้าวแล้วค่ะ
เหรอกินข้าวแล้วเหรอนี่นี่ถอนถอนยัง
เออ ไม่ถอนตอนนี้
สั่งยังเนี่ยสั่งยัง
ยัง
ยังเหรอเมื่อคืนมึงเติมไปเหรอ
ยัง เดี๋ยวไม่เติม
ยังเหรอ
หยุดก่อน
หยุดก่อน
พัก
พัก
พักสุขภาพ
<laughs> แม่เขาชอบอะไรนะภาษาเหนือเขาเรียกอะไรถองเหรอ
<laughs> เออปลูก
ถอง ปลูก
ปลูกแล้วก็ถอน
ปลูกก่อนปลูกก็คือดื่มคืนนี้
เออ ปลูกก่อนเลย เออ
ถ้าข้ามวัน
ถอน
หลับไปแล้วขึ้นมาถอนอ๋อนี่นี่ปลูกยัง
ถอน ยัง
ยังแค่วันนี้ยัง
ตอนเย็นก่อน ตอนเย็นก่อน
ตอนเย็น
ขายเอาเงินก่อน
เอาเงินก่อนนะ
เอาเงินก่อน
โอ้โห
<laughs>
ดูสิหม้อใหญ่อย่างนั้นนะหมดเลยไหม
หมด
วันนึงนะ
ค่ะ
ทำแค่วันละหม้อ
วันละหม้อ
พอละ
พอแล้ว
มีวันหยุดไหมเนี่ย
ไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุดเลยเหรอ
ค่ะ
แล้ววันเมาอ่ะ
ฮะ วันเมาตอนเย็นค่ะ
อ๋อเมาตอนเย็นตื่นมา
เออตื่นตีสี่
ตีสี่
เออ
ตื่นมาเตรียมเครื่องเนี่ยเหรอโอ้โห
ค่ะ กินได้ต้องลุกได้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องต้องทำงานได้
เออถูกต้อง เออ ต้องทำงานได้ แซ่บอีหลีเนาะ
อืมอืม
เออ ลำแต่แต่เนาะ
น้ำแดงอ่ะอืมอืมเอาแบบเส้นเนี่ยเข้าไปควายล้วนๆไม่มีงัวปนเลยอืมอืม
<laughs> นุ่มกับเจ้า
นุ่ม
อ่า
นุ่ม
นุ่ม
ด้วยที่ว่ามันเป็นส่วนของแก้มด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นส่วนอื่นก็จะหนึบกว่านี้
เนอะ
แต่ไม่เหนียว
ค่ะ
อ่าเพราะว่าแม่เขาตุ๋นดี
ค่ะ
ตุ๋นดี
ค่ะ
เนี่ยความนุ่มนี่ไม่ได้แพ้แก้มงัวเลย
ค่ะ
แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันมีกลิ่นมากกว่างัว
ค่ะ
แต่ผมชอบ
ค่ะ
ผมชอบกินควายแม่
เชื่อกินควายอร่อยเนาะเออ
เออ มาเชียงใหม่ที่ไรแดกควายล้วนๆเลยเพราะว่าทางกรุงเทพเขาไม่มี
ค่ะ ค่ะ มีแต่วัว
อืม
อืม เออเออ
จัดหนัก โอ้ย ป้าตานี่ชื่อแม่ป่ะ
ชื่อแม่
หรือ ชื่อแม่ของแม่เหรอ
ค่ะ
อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่สมัยนู้นเลยเหรอแต่ก่อนนี่ขายขายหมูขายไก่ขายลูกชิ้นป่ะ
ค่ะค่ะ ขายหมดเหมือนเดิม
อ๋อขายอย่างนี้หมดเลยเหรอยี่สิบแปดปีนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
ไม่ได้เปลี่ยน
แล้วมีเพิ่มอะไรก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เออมันมีก๋วยเตี๋ยวมานานแล้ว
อืม
ค่ะ แต่นี่ไปชิมในเมือง ไปอยู่ในเมืองแล้วไปชิมทุกร้าน แล้วมาปรับปรุงเอง
เหรอ
ค่ะ
ก็ปรับสูตรใหม่
ปรับสูตรใหม่
อืมปรับเอง
ค่ะ
สู้เขาได้ป่ะสู้เขาได้ป่ะ
สู้
เฮ้ยสู้เลยเหรอ
สู้
โอ้ย
อย่าถอย
นี่
<laughs>
สุดยอดเพราะเราอยู่นอกเมือง
ใช่
นี่จากเมืองมานี่นี่กี่โลนะแม่
ไม่ไกลสิบสามโลมั้ง
สิบสามโลใช่ไหมไม่ไกลมากก็เลยมอแม่โจ้มาหน่อย
ค่ะ ค่ะรอนจากแม่โจ้มาที่สามโล
อ๋อจากแม่โจ้มานี่สามโลก็ทางไปนี่อำเภอพร้าว
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยดูนี่ฮะเครื่องมันต้องครบอย่างนี้แหละอือหือ
ลำแต่แต่เนาะ
อืมอืม
อืม
อืมอืมอืม
อืม มันหนืบแน่ <laughs> ลำแต่
อืม
<laughs>
นี่ก็เด็ดนี่ต้องบอกว่านี่ก็เด็ดลูกชิ้นควาย ลูกชิ้นควายอย่างนี้ถ้วยเท่าไหร่แม่
สามสิบห้า
นี่
อันนี้ อันนี้สี่ลูกสิบบาท
สี่ลูกสิบบาทนี่ต้องสั่งแยกนะครับนี่ใครที่อยาก
ค่ะ ค่ะ ถ้าอยากกินเนื้อก็ได้
จะมา
กินหมูก็ได้
หมูก็ได้
ได้ทั้งนั้น
ได้ทั้งนั้น
ค่ะ
จัดเนื้อดีกว่า
เออ
โอ้สองลูกน้อยไปน้อยไป
น้อยไป
น้อยไป
อืม ค่ะ
ห้าลูกไม่ไหวอะช้อนมันไม่ไหว
<laughs> เอาทัพพีดีก้าทัพพีตักดีก้า
มีไหมมีแม่มีไหม
<laughs> มี
แค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> อืมอร่อยมากข้าวซอยป้าจ๋าบอกเลยว่าว่ามาที่นี่ไม่ใหญ่อย่างอื่นเลยอยากควายล้วนๆไม่มีงัวปนอืมอือหืออร่อยจริงมาลองอยากดู
<laughs> อืม
สวัสดีครับไปแล้วเดี๋ยวแม่
ค่ะ
อือหือควายเต็มปากเลย
<laughs>
<laughs> โอ้ยกัดลิ้นตัวเองโอ้ย
อร่อยเกินใช่ไหม
โอ้ย
ลำเกินเนาะ
คิด คิดว่าเป็นลิ้นควาย
เออ ลิ้นควายเป็นลิ้นโคนไปเหรอ
เออเนี่ยลิ้นผมเองอะเหมือนควายเลยไปแล้วสวัสดีครับ
เออ เออ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก